คู่พระนางวิกหมอชิต อ๊อฟ ชนะพล และฮาน่า ลีวิส เตรียมเข้าประตูวิวาห์ ฝ่ายชายเซอร์ไพรส์ขอแต่งงานแล้ว บ่มเพาะความรักจนสุกงอม และเคยเปรยๆว่าคุยอนาคตร่วมกันไว้แล้ว ในที่สุดคู่รักพระนางร่วมช่องวิกหมอชิต อ๊อฟต่อชนะพล สัตยา และฮาน่า ลีวิส ก็จ่อคิวเข้าประตูวิวาห์เป็นคู่ต่อไป วางแผนใช้ชีวิตร่วมกันมานาน ล่าสุดความรักก็สุกงอมเต็มที่ งานนี้ พระเอกหนุ่มอ๊อฟ ชนะพล สัตยา เลยทำเซอร์ไพรส์คุกเข่าขอแฟนสาวดีกรีนางเอก ฮาน่า ลีวิส แต่งงาน หลังจัดทริปพาแฟนสาวและเพื่อนๆไปเที่ยวทะเล ทำเอาฮาน่าถึงกับน้ำตาคลอด้วยความดีใจ โดยงานนี้ฮาน่าได้เผยคลิปบรรยากาศพร้อมบอกเล่าไว้ว่า ไม่คิดว่าจะตื่นเต้นขนาดนี้นะ แต่ตื่นเต้นมากกเขินมากด้วย ยิ้มไม่หุบเลยจ้า ขอบคุณพี่ออฟนะคะ ที่อยากมีฮาน่าอยู่ในชีวิตวันนี้และตลอดไป ขอบคุณการให้เกียรติทุกๆอย่าง เข้าไปขอคุณแม่ขอพี่สาวที่ดุมากๆมาได้ เพราะความเป็นคนจริงใจน่ารักเอ็นดูและสม่ำเสมอจนทุกวันนี้ ขอบคุณที่เป็นความสุขให้หนูในทุกๆวันมาจนวันนี้ ขอกรี๊ดดดหน่อยเขิน เก็บไว้บรรยายเพิ่มทีหลังต่อ Love you so much.